ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว <laughs> เช็ดน้ำตงน้ำตา <laughs> โดยสบายดี สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยง สาวลาวเนาะทุกคน มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นยามค่ำยามแลงทุกคนเลย มื้อนี้สาวบุนเปี่ยงสิพา FC เบิดทุกคนเนาะ ไปทำความรู้จักกับสาวโสด เป็นสาวแม่ฮ้างน้อย โสดเปิดใจเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າຫຼາຍຄົນກໍຄືຊິຈື່ເພິ່ນຢູ່ ສຳລັບ FC ໃໝ່ກໍອາດຈະຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືຊິເປັນໃຜ ຊື່ແນວໃດ ອາຍຸເທົ່າໃດເນາະ. ມື້ນີ້ທາງສາວບຸນປ່ຽງເອງຊິພາໄປທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັບນ້ອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມພ້ອມກັນເລີຍເນາະ. ໂດຍຖ້າຫາກວ່າມີສຽງລົບກວນຫຼາຍ ທາງສາວບຸນປ່ຽງເອງກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ໄວ້ຫຼາຍໆເດີ ເພາະວ່າຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຢູ່ໃກ້ຫົນທາງ. ໂດຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີສາວໂສດເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າ FC ຍັງຈື່ຫຼືວ່າຈຳໄດ້ບໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ກ່ອນອື່ນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນແນະນຳໂຕອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຊື່ວ່າແນວໃດ?
ຊື່ວ່າແອນນາ.
ນ້ອງແອນນາ. ບໍ່ຢາກໄດ້ຍິນປານໃດເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ຮ້ານທີ່ວ່າເພິ່ນມາເຮັດວຽກເນາະ ມັນໃກ້ແຄມທາງເນາະທຸກຄົນ. ປັດຈຸບັນອາຍຸໄດ້ຈັກປີແລ້ວ?
19 ແລ້ວ.
ເທົ່າໃດເກາະ?
19.
19.
ໂດຍ.
ຢ້ານແບບວ່າ ຢ້ານວ່າເຕັມ 20 ຫຼືວ່າໃດຫັ້ນນະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມາຖ່າຍດົນເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ຄິດວ່າແບບວ່າໄດ້ຄູ່ໄດ້ຄິງໄປແລ້ວ ຍັງບໍ່?
ຍັງ.
<laughs> ຍັງໂສດຢູ່. <laughs> ບໍ່ໄດ້ມາຫາແຕ່ດົນໆ ຍັງໂສດຄືເກົ່າ. ເປັນແນວໃດຄືແບບວ່າເຕັມຂະໝັບຢູ່?
ແບບບໍ່ສະບາຍແລ້ວກະໄຂ້ແດ່ນະ ໄຂ້ແຕ່ມື້ວານນີ້ ບັດນີ້ເອງກໍໄຂ້ຢູ່ວານນີ້ ແມ່ກໍໄປຫາໝໍ ແບບບໍ່ຈັກກັບຊິເຮັດເລີຍ.
ແມ່ກໍໄປຫາໝໍ ເຈົ້າກໍໄຂ້ອີກ.
ໂດຍ.
ຫຼາຍຄົນຄິດວ່ານ້ອງຫຼ້າແຕ່ງງານໄປແລ້ວເດ້. ສຽງດັງແຮງເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຍ້າຍມານີ້.
อาหารแบบว่า คือน้องหลาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่ได้โดนแล้วบ่
ก็โดนก็โดนพอสมควรแล้ว
โดนพอสมควรแล้ว อ่า คือ เจ้าโสดตอนนี้จะเว้าเนาะ
โดย
เอาที่ว่าเพิ่นสิมาขอบ่ได้มาบ่
บ่
ข้อยลืมชื่อแล้วนะชื่อหยังก็
บ่อยากเว้าออกมาเนี่ย
เออ เพราะว่ายูทูบเบอร์ทางฝั่งไทยเพิ่นก็เว้าอยู่เนาะเกี่ยวกับเรื่องของอันน้องแอนนาเพิ่น
โดย
ว่าอันสิมีแบบ อ้ายอิหยังสาวเปียงบ่ได้เอ่ยแต่ดนก็เลยลืม
โดย
ว่าสงกรานต์สิมาขอ คือบ่ได้คุยกับเพิ่นเลยบ่
บางเทื่อเพิ่นก็อยากคุยกับพ่อแม่เพิ่นก็โทรมาว่าอยากคุยกับแม่อยากช่วยเหลือแม่ ก็ช่วงนั้นก็คุยกับพ่อแม่เพิ่นฝากเงินให้แม่1,000ให้แม่ไปหาหมอ
อืม โดย
แต่หากก็บ่ได้คุยกับเพิ่นเพราะว่าเราก็บ่ว่างเวียกหั้นนะ
อืม แล้วก็เลยว่าสิออกมาเปิดใจบ่
โดย
เปิดใจใหม่
โดย
อืม โสดแบบสนิทอีหลีติ
โดยโสดแบบบ่มีไผเข้ามาเลย
<laughs> เปิดใจในรอบนี้นี่แบบว่า อยากได้ผู้ชาย เป็นแบบใด
ที่ว่าเพิ่นรับเราได้ที่เราเป็นหั้นนะ
อืม
ที่ว่าครอบเพิ่นที่ว่าครอบครัวเราทุกข์ยาก
อืม
แบบเราก็แบบคนทุกข์ยากอยู่แล้วหั้นนะ
โดย
หากินแบบตลอดแบบเทื่อก็บ่มีหยังก็พากันไปหาเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการหั้นนะ
เออ แบบต้องดิ้นรนตลอดเนาะ
โดย
อ่า
แบบคือเคยเว้าแต่เก่าหั้นแหละขนาดข้าวยังบ่กุ้มกิน
ขอ อื
นอนตอนมาซื้อข้าวกินตลอด
ม โดยขอเพียงแต่ว่ารับที่ว่าฐานะครอบครัวได้
โดย
โอ้ หน้าตาบ่เกี่ยวบ่เฒ่าหนุ่ม
บ่เกี่ยวที่เพิ่นดูแลสามารถดูแลเราได้ก็รับได้หั้นนะ
อืมอายุนี่เดะซะแบบว่าประมาณจักปีอยากได้
แบบส่ำใดก็ได้ที่เพิ่นรับเราได้ขอแต่เพิ่นเขาเพิ่นรับเราได้ก็พอ
โอ้
ตามสิ่งเขาเคยเป็นมา
เจ้าบ่ติบ่ เจ้านี่บ่ติเพิ่นบ่
ก็บ่ติที่ว่าเพิ่นรับเราได้
อืม <laughs>
ขอแค่เพียงเพิ่นรับเราได้หรือว่ารับบ่ได้ก็บอกกันตรงๆก็ได้หั้นนะ
เอาให้บอกตรงๆว่าซั่น
โดย
โอเคเฮ็ดภาพหน่อยก่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียงน้องหลาเพิ่นเนาะ อืม มารอบนี้นี่เปลี่ยนไปเนาะ
โดย
แบบว่าสเปกนี่แนวใดก็ได้เพิ่นว่าแล้วก็รู้สึกว่า หลังจากที่ว่ามาค้าขายแบบว่า เป็นแม่ค้าเนาะ
โดย
รู้สึกว่าเว้าหลายขึ้นเนาะ
โดย
เออ <laughs> พัฒนาขึ้นอยู่เด้นี่เนาะ
โดยแบบเราก็ ถ้ามีประสบการณ์ก็อาจจะได้ไปหาเงินอยู่ไทยพู้นเพราะว่า ครอบครัวที่บ้านมันก็แบบบ่มี เงินซื้อ
อืม ຄືຕອນນີ້ 19 ປີນີ້ແບບວ່າ ຖ້າວ່າມີຄົນທີ່ຈິງໃຈ ຫຼືວ່າພ້ອມທີ່ຈະດູແລເຮົາໄດ້ເນາະ
โดย
ນ້ອງຫຼ້າພ້ອມສ້າງຄອบຄົວເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າແບບ ໃດ
โดยเขาว่าแบบบ่ให้แบบคือคนที่ผ่านมาว่าสิมาขอแล้วบ่ขอนะ ถ้าว่าขอถ้าว่าสิมาขอต้องขอให้ได้หั้นนะ ขอแบบความจริงก็คือว่าคือเว้านะ
เออ ความหมายก็คือเว้าแล้วแหละขอให้เฮ็ดให้ได้
โดย
ผ่านมานี่เจ้าก็อยู่แบบกับการรอคอยบ่หรือว่าแนวใด
โดย
เจ้าก็หวังอยู่บ่ว่าแบบ อ้ายเพิ่นสิมาขอเฮาแท้ๆหรือว่าบ่ได้หวังบ่ได้หยัง
เฮาก็บางเทื่อตอนนั้นเฮาก็คิดอยู่ว่าเพิ่นสิมาขอแท้บ่แต่สุดท้ายก็เพิ่นก็บ่มา
เออ เออ
แบบตั๋วให้เฮาแบบคือว่า ไว้ใจหั้นนะ
อืม
แต่สุดท้ายก็แบบบ่มาขอความจริงคือคำเว้าเลยหั้นนะ
<laughs> คันแม่นเอาผัวก็น่าสิมีเบบีแล้วเนาะ
โดย
<laughs> มันโดนแฮงเลย
โดย
เอออ้ายเพิ่นว่าจะข้ามมาขอนี่ หลายรอบแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้มา
โดย โดย
อาจจะติดภารกิจอิหยังเราก็ยังบ่ทันรู้
โดย
แต่ว่าบัดนี้บ่ท่าแล้วบัดนี้เนาะ
โดยว่าท่า
สิเดินหน้าต่อบัดนี้
โดย
เปิดโอกาสให้คนที่ว่าเพิ่นอยากคุยกับเราได้เข้ามาคุยได้เข้ามาทำความรู้จัก โอ้โดย คือเวียกงานเรานี่แบบว่าปักเข้าเวียกเข้าหยังนี่ประมาณจักโมงน้องล่ะ
ประมาณเราเปิดเป็นร้าน3 โมงแลง
อืมเลิกจักโมงแบบ
เพราะว่าเราถูร้านถูหยังก็ประมาณ12 โมง พอถูร้านจนฮอด3 โมงเลยเพื่อเราเฮ็ดหยังแล้วหั้นนะ
เอ่อ กลางคืนนี้เลิกจักโมง
เลิกเที่ยงคืน
อ่าโต เฮ็ดอะไรบัดนี้แบบเลิกเที่ยงคืนแล้วก็เมี้ยนร้านก่อนบ่จักพักผ่อนหรือว่า
แม่นเก็บร้านเก็บหยังแล้วก็จั่งสิไปนอนหรือว่าล้างถ้วยแล้วก็สิไปนอนหั้นนะ
เออเฮ็ดเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
โดย
เงินเดือนประมาณจักล้านน้องล่ะ
ก็บ่แพง
อืมเจ้าหั้นนะ
โดย
ฮอดอยู่บ่2 ล้าน3 ล้าน
ยังบ่ฮอด
อืมกินอยู่นำเพิ่นบ่
แม่นกินอยู่นำเพิ่น
โอ้โดยโดย อ่าเพราะว่าเรากินอยู่นำเพิ่นเด้เนาะ เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลาย เออค่าดองก็อาจจะบ่แพงค่าดองว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะสงสัยอินกับแบบว่าคนที่สิมาขอหลายเกินไป เลยหลงว่าค่าดองว่าซั่น <laughs> เงินเดือนก็เลยบ่แพงปานใด
โดย
แบบว่าหน้าที่ของเรานี่เฮ็ดหยังในรับแขกบ่หรือว่า
โดยการรับแขกถ้าว่าลูกค้าเข้ามาเราก็ต้องถามว่าอ้ายเราก็ต้องรับแขกหั้นนะ
อืม
เราก็ต้องนั่งนำแขก
อืมกินหยังบ่เอาหยังบ่สิบ่
โดย
ໃຜເປັນຄົນທຳອາຫານຊະ?
แบบใครอยากทอดก็ได้นะพอทอด
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຍາກບໍ່?
ก็บ่ได้ยากเราก็ทอดคือเราทอดไข่ทอดหมึกทอดหยังหั้นนะ
ເອີ ແປວ່າເຮັດໄວ້ແລ້ວມີແຕ່ທອດຊື່ໆເນາະ.
โดย
ເຈົ້າກໍເຄີຍເຮັດບໍ່ແຫຼະ?
ก็บางเทื่อก็เคยเฮ็ดอยู่แต่
ເອີ
บางเทื่อก็หักสู้หลายให้เอื้อยที่ว่าเฮ็ดงานนำกัน
ໃຫ້ຜູ້ເພິ່ນຊຳນານເນາະ.
โดย
ເວລາເຊັກບິນເຊັກຫຍັງນີ້ໃຜເປັນຄົນເກັບ?
ก็เอื้อยคนที่ว่าเอื้อยนวลเพิ่นเป็นคนแบบคนเช็กบิลหั้นนะ
ອໍ ແສດງວ່າໜ້າທີ່ຂອງເຮົານີ້ມີແຕ່ແບບວ່າ ຕ້ອນຮັບເພິ່ນຊື່ເນາະ ຕ້ອນ ຮັບແຂກເຂົ້າຮ້ານຊື່
โดย โดย
ກໍເປັນປະມານນັ້ນ. ເມື່ອຍບໍ່ທຸກມື້ນີ້?
ก็เมื่อย <laughs> จนบางเทื่อก็จนท้อใจคืนนี้ก็ยังไห้ขึ้นมาแบบบ่ท้อใจคือหยัง
ເອີ ເອ
คิดหยังบ่ออก
ີ
พอซ้ำตื่นเช้ามาคิดถามคิดอยากถามตัวเองว่ามันไห้ขึ้นมาเพื่อหยังเนาะท้อขึ้นแรงอีหลีนะ
ເອີ
เทื่อจะบ่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเอาประมาณหั้นนะ
ເຮັດວຽກແດ່ ແລ້ວກໍແບບທາງຖານະຄອບຄົວກໍບໍ່ຄ່ອຍດີ ກໍຕ້ອງດີ້ນລົນແບບນີ້ຫັ້ນນະເນາະ. ແລ້ວທີນີ້ກໍເລີຍວ່າເວລາເມື່ອຍແຮງໆກໍຄືໄຫ້ອອກມາ
โดย
ໄຫ້ແບບຄົນດຽວນີ້ບໍ່ ລີ້ໄຫ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດ?
โดยคืนนี้ก็ หมู่เขาก็ไปหาลิ้นหาหยังนะไปลิ้นนำหมู่นำคู่เขาแล้วเราก็ เอื้อยนวลเราก็นอนอยู่เทิงห้องเราขึ้นมานั่งอยู่ตาราง นั่งไว้นั่งมาก็รู้สึกว่าไห้ขึ้นมาบัดเดียวแบบรู้สึกตัวว่าไห้อิหยังขึ้นมา
ເອີ ເປັນຕາດູຕົນເນາະ. ຊີວິດກໍແບບລັນທົດເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍລາບລື່ນປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຖ້າເພິ່ນແບບວ່າມັກອີ່ຫຼີໃຫ້ເພິ່ນເວົ້າແທ້ເຮັດຈິງເນາະ.
โดย
ເອີ ເລື່ອງອາຍຸອານາມນີ້ຄືເຈົ້າບໍ່ອາຍຄົນອີ່ຫຼີແມ່ນບໍ່?
เรื่องแบบมันอายุมันบ่สำคัญขอแค่ว่าเพิ่นรักเราแบบได้ก็พอหั้นนะ
ຢ່າວ່າໄດ້ເອົາກັນໄປເລີຍຕິ ເຈົ້າເຖົ້າເຈົ້າໜຸ່ມ.
บ่ติ
<laughs> ໂດຍນ້ອງຫຼ້າສາມາດໄປຢູ່ນຳສາມີໄດ້ບໍ່?
อยู่ได้ก็อยู่ได้หั้นนะ
ສາມາດໄປຢູ່ນຳເພິ່ນໄດ້ເນາະ.
โดย
ເອ
แต่เราก็บ่ครอบครัวเราบ่ฟ้าวไปถามเพิ่นว่า
ີ
เราเพิ่นสิอยู่นำเราได้โดนบ่เราต้องตัดสินใจว่าเพิ่นสิอยู่นำเราได้บ่หั้นนะ
ເອີ ເປັນແນວໃດຊະ ຄືວ່າສົງການນີ້ ຖ້າວ່າບໍ່ໄປບໍ່ມາ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງນີ້ ຊິລົງໄທປະ?
ว่าสิลงไทยเพราะว่าเฮ็ดบัตรไว้ก็ยังบ่ได้ลงว่าสิลงไปไทยแหน่หั้นนะ
ຄັນບໍ່ໄປບໍ່ມາແລ້ວຊິລົງໄທ.
โดย
ມັນຊິແບບເປັນຕາໄປຢູ່ບໍ່?
ก็แบบเพิ่นสิไปก็ต้องได้ไปเพราะว่าเราก็คุยกับอ้ายคือนี่ก็อ้ายก็ว่า ได้ลงไทยก็ลงมาแต่หั้นอ้ายก็คาเฮ็ดดองอ้ายก็ยังบ่ทันเฮ็ดดองเพิ่นหั้นนะ
ເອີ ໝາຍເຖິງວ່າຄັນເຈົ້າຢາກລົງມາກໍລົງມາກ່ອນ.
อืมโดย ทุกมื้อนี้นอกจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดหยังอีกแหน่ซั้นน้องล่ะ
เฮ็ดเวียกคือว่ามาแล้วก็ล้างถ้วยก็ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอนมา12 โมงก็ตื่นมาแล้วก็มาแม่นมาเอาถูบ้านกวาดร้าน
อืม เบิ่งเพิ่นก็คือแบบขนาดเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่ใกล้บ้านเนาะรู้สึกว่าน้องเพิ่นแบบว่า มีไหวพริบแบบ มันดีขึ้นนะ
โดย
แบบรู้สึกว่าแบบเป็นเว้าเป็นตอบเป็นแบบว่าเออ <laughs> จากที่เมื่อก่อนเนาะ
โดยแบบ เราคิดไปคิดมานี่เราอยากเก็บเงินไว้เลยแบบคือว่าไปซื้อเฮ็ดเรือนขายของอยู่เรือน
เออ
แบบความคิดเราแต่กี้เราบ่เคยคิดว่าอยากเปิดร้านขายหรือหยังหั้นนะ
อืม
แต่ทุกมื้อนี้คิดแบบหาเงินได้อยากไปเปิดร้านซื้อเลยไปเปิดร้านขาย
อืม มีอิหยังที่ว่าเฮ็ดให้เราเปลี่ยนใจ
มันก็บ่มีแบบเราเฮ็ดแบบความสามารถที่ว่าเราเฮ็ดได้
เออ
ที่เราคิดหยังก็บ่เคยออกแบบเอาไปมาบ่อยากเปิดฮอดร้านหั้นนะ
เออ
ไทยก็บ่อยากไปมานี่คิดมาแบบไทยก็อยากไป ร้านก็อยากเปิดเอาไปเอามานะ
อืม สมมุติว่าสงกรานต์นี้อ้ายเพิ่นมาปึ๊บแล้วก็สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ก็เอาบ่หรือว่าแบบใด
เพิ่นถ้าว่าคือเราเว้าแล้วเพิ่นรับได้ก็เอาเพิ่นได้นะ
หมายถึงว่าคนที่เพิ่นเว้ามาตลอดเนาะว่าเพิ่นสิมาขอหั้นเดะ
โดย
แล้วสมมุติว่าสงกรานต์นี้เพิ่นมาอีหลี แบบปุ๊บปั๊บก็สิเอาบ่
โดยแต่ถ้าว่าตั๋วหลายก็แบบตัวมาตั๋วคนที่ตั๋วมาตั๋วมาหลายแล้วว่าสิมาขอแต่บ่
หรือว่า <laughs>
ก็บ่เคยขอจักเทื่อเว้าแบบบ่คือคำเว้าเลยหั้นนะบ่จริงใจเลย
เออ อืม เว้านี่คือเนาะ
โดย
เคยถามเพิ่นอยู่ว่าเป็นญ้อนหยังคือบ่มาจั่งซั้นจั่งซี้
มีแต่ว่ายากเวียกมันก็ ยากมันก็สิยากปานนั้นถ้าว่าขอเราก็ต้องไปคันขอเราก็ไปได้หั้นนะ แต่บ่ต้องมาตั๋วแบบให้คนที่ว่าเขา เสียใจหั้นนะ
อืม
ผู้หญิงที่เขา
มีแต่ว่ายากเวียกสิ
แม่นผู้หญิงที่เขารู้สึกจั่งใดเขาสิบ่รู้
เออ แสดงว่าเพิ่นแบบ อัดอั้นมาโดนเนาะ <laughs> ก็เลยเว้าออกมาบ่
โดย โดย
เมื่อก่อนน้องเพิ่นสิบ่เว้าได้เนาะทุกคนเพิ่นสิโดยเนาะโดย <laughs> แม่นบ่ <laughs> เออ ตัวหลายก็คือแบบว่าเมื่อยเมื่อยแล้วติ
โดยแบบรู้สึกว่าเมื่อยขึ้นมาเลยนะแบบเขาตั๋วมาหลายแล้วนี่นะ
อืม <laughs> เป็นประมาณนั้นเนาะทุกคนนะมีแต่ว่ามีช่องทางติดต่อให้แบบว่าคนที่สิเข้ามาคุยอยู่บ่น้องละ
ก็มีพอมีหั้นนะ หรือว่าทาง
เฮา
LINE หรือว่าทางเฟซก็ได้หั้นนะ
ถ้าเพิ่นขอมาปึ๊บนี่คือแบบว่าพร้อมแจกทั้งสองบ่
โดย
ให้ตัวใดก็ได้บ่
โดย
เออมีเวลาให้เพิ่นอยู่บ่
บางเทื่อเรามีเวลาบางเทื่อก็ลูกค้าบ่เข้ามาก็คือลูกค้าบ่เข้ามาเราก็ตอบได้แบบนี้แหละ
เออ
ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วก็เราก็สิตอบบ่ได้หั้นนะต้องมีลูกค้าเข้ามา
หากเวลานี่แบบว่าบ่คงที่เนาะ
โดย
ถ้าลูกค้าบ่เข้ามาแม่นเล่นได้โทรศัพท์
โดย
คันสิบอกว่าเวลานั้นเวลานี้ก็บอกบ่ได้อันนี้เนาะ
โดย
อืมถ้ากลางดึกกลางดื่นนี่ก็สมมุติเราเลิกเวียกเลิกงานนี่ก็ยังสิแบบคุยกับผู้บ่าวอยู่บ่สมมุติว่าเพิ่นโทรมานะ
หรือว่าเราเลิกเวียกเพิ่นอยากโทรมาหาเราก็ได้หั้นนะ
และทีนี้ถ้าว่าผู้บ่าวอยากมาหา อยากมาเห็นตัวจริงน้องหล้าเดะซะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิมาเรารับเพิ่นมาก็รับต้อนรับเพิ่นมาก็รับต้อนเพิ่นมาตลอด
ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
<laughs> คันมาหาก็สิ เห็นแต่อยู่ร้านนี่แหละเนาะ
โดยบางเทื่อก็อาจสิได้เมืออยู่เมือยามแหน่
แม่เป็นแนวใดแน่แล้วซะ
เมื่อวานนี้เพิ่นก็ไปหาหมออยู่เพิ่นไปกวดอันหัวเข่าอันว่าหัวเกี่ยวเสือกหัวเกี่ยวหั้นนะ ย่างเพิ่นได้เพิ่นยังก็ย่างยังบ่ได้
อืม อืม
หรือว่าไปใช้เพิ่นอาบน้ำก็ได้อาบน้ำเฮือนพู้นให้ลูกเพิ่นน้ำอาบ
เพิ่นเป็นแฮงเนาะซะ
โดยจนไปหาหมอจนดูดเขาจะว่าดูดน้ำดูดเขาดูดน้ำออกเขาดูดน้ำออกอะ เขาบ่มีเงินไปดูดก็แบบได้ตัดขาเลยหั้นนะ
อ๋อเตอ
ไข้ขึ้นแรงอีหลีเราแบบบางเทื่อเราคิดก็คิดหลายแหน่คิดเรื่องแม่แหน่แบบ คือว่าขึ้นมาแบบจักที่ใดคือว่าตั้งใจขึ้นมาให้เลย
เออ
เงินสิหาเอาเงินให้แม่ก็ยังบ่มีหั้นนะ
อืมให้เพิ่นไปหาหมอยังบ่มี
โดยเพิ่นก็โทรมาว่า เห็นเฮาไข้เพิ่นก็ยังอยากให้เฮาเมือ
อ้าว
พักผ่อนอยู่บ้าน
เออหมายถึงว่าอยากให้เจ้านี่มาพักผ่อนก่อน
โดย
เจ้าบอกเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
แต่เราก็ยังบ่ตอบว่าเราก็สิอยู่ก่อนหั้นนะอยู่ก็อยู่เฮ็ดงานหั้นนะ
โดย
แต่เลาน่ะให้เราเมือแต่เราน่ะบ่ยอมเมือเพราะว่าเราอยากเฮ็ดงาน
โดยแนวใดก็สู้ๆเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
อ้าโต บ่ได้มาอัปเดตแต่โดนก็คือบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
โดย
ยังบ่ได้แบบมีแฟนเป็นโตเป็นตนอยู่
โดยก็บ่มีไผเลย
อืม <laughs> จะออกมาเว้าก็ดีคือกัน FC เพิ่นก็ถามอยู่ว่า สรุปแล้วอันน้องแอนนานี่ มีคนมาขอมาหมั้นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เนาะ บางคนถาม น้องออกมาเว้ามื้อนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ก็แบบ โดยบ่มีไผเข้ามาขอหรือว่าหยังนะ
เพิ่นคาเวียกคางานตลอดเลยว่าซั่น
โดย
เจ้าถามไปแล้วก็บ่เคยถามต่ออีกบ่แบบ
ก็บ่เคยถามไผต่อหั้นนะ
เพิ่นว่าคาเวียกแล้วก็อย่าเลย
โดย
บ่ได้อยากร้ายบ่
ก็บ่ได้ฮ้ายคือลางเทื่อก็คาเวียกเพิ่นก็ให้เพิ่นคาไปเราก็บ่ว่าแต่ขอแค่ว่าสิมาขอเราจริงกับ
เออ
ให้คือคำเว้าที่เพิ่นเว้าออกมาหั้นนะ
เออ
บ่มั่วตั๋ว แต่ละคนเข้ามาหั้นนะ
มันโดนแฮงเนาะ
โดย
มันโดนแฮงเลยทุกคนที่ว่าอ้ายเพิ่นสิมาขอ
โดยตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่าวิทย์บุญออกพรรษาบัดเดี๋ยวสิฮอดกลายอีก มันมีแต่สิออกพรรษาใหม่อีก
<laughs> มันสิฮอดปีแล้วติ
โดย
<laughs> ก็เห็นใจน้องเพิ่นอยู่เนาะ <laughs> อ้าวแนวใดก็ FC ช่วยตัดสินใจนำกัน มีแต่ว่าอยากเข้ามาคุยอยากเข้ามาโอ้มาลมก็เข้ามาได้ มีแต่ว่าจะเอาช่องทางติดต่อให้หั้นแหละเนาะเป็นแนวใดก็อย่าลืมรับแอดเพิ่นได้เด้อถ้าว่าเพิ่นแอดมา
ได้ตลอด โดย โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบไว้ก่อนให้น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ
โดย
โดยสบายดีนะว่า
สบายดี
<laughs>
บอกให้เศร้ายังบ่เศร้ามันมีแต่ตำใจให้ขึ้นมาอีกเหรอ
ตอนนี้ก็อยากให้อีกแล้ว บ่แม่นอกหักบ่จักแอนนะ
ก็บ่ได้อกหักกับไผดอก
เออ
เขาคิดเว้าหลายเขาท้อใจหั้นนะท้อคือว่าบ่เป็นท้อ
ท้อในชีวิตซื่อๆย้านว่าอกหักเนาะ
แม่ ท้อชีวิตคือว่า คือว่าคือเก่าอะนะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว โดน <laughs> เช็ดน้ำตงน้ำตา
แบบมันคือว่า แบบรู้สึกว่าท้อบ่ท้อขึ้นมาก็คือว่าอยากไห้ขึ้นมาแบบมันคือเราเสียใจหยังก็บ่รู้หั้นนะเราท้อแรงหั้นนะ
อืม
เราคิดหลายหรือว่าแนวใดหั้นนะเราคิดขึ้นมาแล้วบัดคือน้ำตาคืออยากตกลงมาแบบนั้น
<laughs> ทั้งอยากไห้แน่แบ <laughs> บอยากหัวแน่เนาะ
โดย ทั้งอยากไห้ทั้งแบบคือเราอยากไห้แบบเวลามีหมู่มาให้เหนียวให้หัวให้หัวหั้นนะ
อืม คันอยู่คนเดียวนี่ไห้ไปแล้ว
แม่นก็สิไห้แท้ ขึ้นไปพอได้ขึ้นไปไห้ทั้งห้องก็มีหั้นนะ
อืม
แต่ขนาดเมื่อคืนนี่ก็เอ้ยนอนอยู่เทิงหอเขานั่งลงมานั่งอยู่ตารางผู้เดียวไห้อยู่ผู้เดียวเอาไปมา
อืม มันจะคล้ายๆคือฟีลอกหักแต่บ่แม่นเนาะ
แบบมันคือว่าเราคิดหลายเราท้อหั้นนะ
คิดหลายเรื่องครอบครั นี่บ่
แบบมันคือว่ามีแนวตำใจหรือว่าให้เฮาไห้ขึ้นมาหั้นนะมันต้องมีให้เฮาเฮ็ดเฮาไห้ บ่คือแต่เก่าเฮาแบบบ่เคยร้องไห้ ถ้าคุมื้อนี้มาแบบคือว่าอ่อนแอคืออยากร้องไห้ขึ้นมาคิดหลายหั้นนะ เราจึงพยายามบ่อยากคิดแต่มันก็ได้คิดคือเก่าหั้นนะ
อืม อืม
เวลาเราเมื่อยมันก็ต้องได้คิด คิดตลอดหรือว่าแบบบ่คิดก็คือมันแหละคือคิดมาคือว่านั่งอยู่ซื่อก็ น้ำตาไหลออกมาโลดหั้นนะ
โดย
บ่ได้อยากไห้แต่มันก็ไห้ขึ้นมาตลอด
ยากบ่ให้